สวัสดีค่ะ ชาวสิงห์นะคะ ลัคนาสิงห์ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณในเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวสิงห์เกิดตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ หมอดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็หมอพูดทุกคลิปเลยนะคะ <laughs> การอ่านไพ่หมออ่านไพ่โดยรวมไม่ได้เจาะจงของคนใดเป็นพิเศษ ถ้ามันไม่ดีก็ผ่านข้ามไปดูแล้วหดหูมากก็ เออ ผ่านข้ามไปนะคะ แล้วก็มันอาจจะสลับกันได้เป็น vice versa นะคะ ที่หมอเห็น Knight ถือถ้วยนะคะ คุณอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The Devil มังกรลัคนามังกรนะคะ พลังงานที่หมอเห็นอย่างเนี้ย คืออันนี้จริงหมอว่าคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ จากที่เห็นอยู่นะคะ ไม่ต้อง fix นะคะ อืม ชาวสิงห์คะ เป็นเดือนมีนาที่เดือนที่บางคนทรหดนะ <laughs> เหนื่อยนะคะ หมอไม่รู้ว่านะคะ คุณจะไปง้อใครหรือใครจะมาง้อคุณคนเก่าๆของใครสักคนจะวนกลับมานะคะ ในอนาคตนะคะ ไพ่เนี้ยที่จริงนะคะ บ่งบอกว่ามีนาก็จริง แต่มันโดดไปได้ถึงสองและสามเดือนนะคะ ระวังการทะเลาะกันมากๆ หมอเห็นราหู The Tower ไม่รู้จรอยู่เรือนชะตาไหนของคุณนะคะ มันขึ้นนะคะ ระวังการทะเลาะกัน ระวังการมีรักที่ซ้ำซ้อนนะคะ ระวังคนที่มีเจ้าของเข้าหาเราหรือเราไปดึงใครสักคนมา เพราะว่ามันอาจจะมีเสน่ห์มีอะไรก็ตามนะคะ ในเรือนชะตา ถ้าเรามีคู่ครองคนรักนะคะ อยู่แล้ว หมอว่าซื่อสัตย์กับความรักดีกว่านะคะ มันไพ่แค่เตือนนะคะแนวทางเฉยๆนะคะ เออนะคะ ไพ่พวกนี้หมอดูนะคะ ราศีสิงห์ความรักของคุณนะคะ เป็นรักที่แค่เงา รักที่เจอคนที่มีเจ้าของก็ได้ คนที่เขามีครอบครัวแล้วนะคะ บางคนอยู่กับรักคนต่างชาติ คนแดนไกลนะคะ อ่า ต่างศาสนานะคะ ต่างอายุก็ได้นะคะ เพราะเด็กถือถ้วยพวกนี้อายุน้อยก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาความรักนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่นะคะ ชาวสิงห์คนรักของคุณหรือตัวคุณก็ได้นะคะ ไปนอกใจนะคะ หมอพูดคำว่าอย่างนี้เลยค่ะ อ๋อ แอบไปนอกใจ หรือคุณไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีเจ้าของ หรือใครก็ตามเป็นชาวส่อง มาเจอชาวราศีสิงห์ที่เขามีเจ้าของเราก็ได้นะคะ คุณไปสลับกันเอาเองนะคะ แต่หมอก็จะอ่านภาพรวมไพ่ให้ ไพ่เนี้ยมันบ่งบอกว่าคุณนะคะ น้อยใจมาก เสียใจ ความรักมันรู้สึกหดหู่เหลือเกิน มันไม่เติมเต็มนะคะ ที่ผ่านมา ความรักนี้นะคะ มันเป็นแค่เงา High Priestess เนี่ยความหมายได้หลายอย่างนะคะ มีเส้นก็ได้ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงก็ได้ แต่ทีเนี้ยคุณดูนะคะ High Priestess นะคะ The Devil พวกนี้มันโยกกันหมดเลย มันจะสื่อความหมายว่าการความรักที่มีความลับ แอบนอกใจ ไม่ซื่อสัตย์ต่อความรัก คุณเหนื่อยนะคะ ความรู้สึกนี้ต้องแบกทุกอย่าง ไม่ว่าจะแบกเรื่องเงิน เรื่องงาน ชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์หมอยังพูดอยู่เลยค่ะว่า อ่า ข้อ เขาเป็นคน friendly เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ นั่นแหละ บางครั้งความมีเสน่ห์ของเขาทำให้มีคนเข้าหาเขาเยอะถ้าเขานะคะ มั่นคงนะคะ ก็อาจจะเกิดปัญหายากหน่อย แต่ถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเขามีความรับผิดชอบมาก ดูแลครอบครัว เยอะนะคะเนี่ยสิบไม้เท้าแบกภาระเพื่อครอบครัวการเงินดีนะคะสิบเหรียญแปดเหรียญการเงินดีมากเลยค่ะ แต่ความรักวุ่นวายหน่อยนะคะ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ของคุณ คุณเหนื่อยมากเหมือนเหมือนคุณไม่มีตัวตน คุณเหมือนความรักไม่มีเงา มันเหมือนเป็นแค่เงานะคะ มันไม่ได้เป็นตัวจริงเป็นตัวคนที่ใช่นะคะ คุณอยากจะเดิน move on ทั้งที่นะคะ ยังรักและคิดถึงยังผูกพันมากมายเหลือเกิน แต่คุณต้องจำเป็นจำใจต้องไปนะคะ จากตรงนี้ เพราะคุณหดหู่เหลือเกินเหนื่อยเหลือเกิน ทั้งที่คุณมีเสน่ห์นะคะ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีคนมาให้เข้าหาเยอะบางทีคุณ นึกถึงแต่สิ่งเก่าๆคนเก่าๆก็ได้นะคะ หรือใครก็ตามนะคะ ที่เข้าหาคุณ ยังนึกถึงแต่เรื่องเก่าๆคุณมีความผูกพันคุณแบกความรู้สึกทั้งรัก ความรักของคุณที่ผูกพันกันมานานนะคะ งานก็เยอะ เหนื่อยกายเหนื่อยใจทุกอย่างนะคะ บางครั้งนะคุณอยู่สถานะเป็นครอบครัวบางคนนะคะ มีลูกมีเต้ามีครอบครัวกับแฟน ผูกพันกันมานานเป็นสิบไม้เท้าเป็นสิบเหรียญอยู่กันมานาน แต่คนของเราดึงใครก็ไม่รู้กลับเข้ามาหาเรา แต่แน่นอนละค่ะ มีคนที่ไปง้อนะคะ อยากให้ได้คืนดีกลับมา อยากมีความเข้าใจ ตกตำแหน่งเนี้ยระวังการทะเลาะกัน ระวังความรู้สึกพัง ใจพังไปโป๊ะแตกก็ได้นะคะ ว่าเขาไปมีใครนอกใจเรา แต่ทีนี้นะคะ ความรักนี้มันมันมีบางคนที่เริ่มนะคะ หันไปโฟกัสเรื่องตัวเอง เรื่องเงินเรื่องงานแล้ว อยู่กับตัวเอง ใส่ใจเรื่องอื่น เพื่อเบี่ยงเบนความรู้สึกที่เราเสียใจเจ็บปวดนะคะ ตกตำแหน่งความคิดนะคะ ของคนรักคุณ เขารู้สึกว่า เขาไปโป๊แตกหรือเขาทำความรักของเขาพังทำบ้านพังทำครอบครัวพัง ตอนนี้ หมอเห็นเขาอยากวนเวียนกลับมานะคะ หรือบางคนคบกับใครเพื่อผลประโยชน์ทางด้านนะคะ ทางด้านอ่าเอาเอากายเข้าแลกหรือไม่เอากายเข้าแลกเพื่อเงินทอง หรืออยากได้แค่ตัวนะคะ มันกิเลสตัณหามันพาไปนะคะ หมอถึงบอกไงนะคะว่าให้เรานะคะ เข้มแข็งมั่นคงเข้าไว้นะคะ <laughs> โอเค หมอขอ clarify นะคะ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์หมอเอาใจช่วยนะคะ ในเรื่องความรักไม่ดีก็ปล่อยไป หมอเห็นคุณแบกภาระทุกอย่างแต่การเงินคุณจะดีเลยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คะ อ่านะคะ อาจจะการเงินเข้ามาทดแทนนะคะ มีบางคนที่จะกลับมาง้อคุณด้วย ขอ clarify นะคะ ขยาย แปดถ้วย อ่านะคะ เด็กถือเหรียญนะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ความรักนี้นะคะ มันช่างเบาบางเหลือเกิน ไม่ว่าใครจะคบกับใครนานแค่ไหนนะคะ พอผลสุดท้ายมันกลับกลายเป็นเพจนะคะ คือความรักมันเริ่มเบาบาง อาจจะมีงานเยอะห่างกันไป น้อยใจนะคะ แล้วก็นิ่งเงียบแล้วมีคนมาแทรกกลาง หมอแนะนำนะคะ ให้พยายามเอาใจใส่ดูแลกันมากๆ งานก็ได้ แต่ว่า balance ความรักของเราไปคู่กันด้วยนะคะ เพราะว่าแน่นอนค่ะ High Priestess มันมีความรักที่เข้ามา มี sense นะคะ อ่านะคะ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คุณจะมี sense คุณจะคุณจะไปรู้นะคะ คุณจะไปโป๊แตกอะไรก็ทำให้คุณเสียใจความรู้สึกคุณพังนะคะ อ่า The Lover <coughs> คุณอาจจะคุยกับชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ความรักนี้แน่นอนค่ะ มันเป็นความรักสามเศร้าที่ตัดไม่ขาด ฝั่งใดของหนึ่งก็ไม่ขาด ไม่ว่าคุณจะไปซ้อนกับเขาเข้ามาซ้อนกับคุณ หรือความรักนะคะ คนรักของคุณไปซ้อนกับใครก็ตาม มันเป็นรักสามเศร้า ตอนนี้มันเป็นวิบากกรรมนะคะ อ่านะคะ เจ็ดดาบนะคะ เอ่อที่ผ่านมานะคะหมอว่ามีใครสักคนที่ทำคุณข้างหลัง แอบแทงข้างหลัง แอบนอกใจ <laughs> อีแอบอะไรประมาณนั้นนะคะ เออนะคะ อย่าทำนะคะ แบบระวังนะคะ หรือดวงดาวบางอย่างทำให้เรามีเสน่ห์ดาวราหูเข้าหรืออะไรทำให้มันรู้สึกมีเสน่ห์นะคะ แต่ว่ามันจะพังไปในตัวนะคะ ถ้าเราไม่มีศีลธรรมผิดศีลข้อสามอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องความรักนะคะ เรื่องเงินหมอไม่ห่วงนะคะหมอการเงินคุณดีมากมากๆ คุณอาจจะงานยุ่งงานเยอะจนไม่มีเวลาให้ความรักหมอถึงแนะนำว่าพยายามนะคะ เอาใจใส่ดูแลกันมากๆ หันหน้าเข้าหากันมากๆนะคะ แต่ก็ยังว่านะคะ ถ้าคนจะนอกใจเราทำดีแค่ไหน เขาก็ยังนอกใจอยู่ดีนะคะ ถ้างั้นหมอแนะนำให้กลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองมากๆนะคะ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยมันไปอย่าแบกความรู้สึกนี้ไว้คนเดียวเหนื่อยนะคะ หมอแนะนำอย่างนี้เพราะว่า <coughs> เก้าเหรียญคือไพ่ของการเงินที่ดี บางคนรักเราเพราะผลประโยชน์ บางคนรักเราเพราะเราหน้าตาดีอยากได้ตัวเรา หรือเรื่องกิเลสตัณหาหรือเรื่องเงินทองก็มีส่วนนะคะ โอ้นะคะ มีคนดึงคนใหม่ๆเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์จริงๆด้วยนะคะ ตอนนี้หมอว่าคุณอยากถอยอยากห่างแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์บางทีถ้วยมันล้มไปตั้งนานตอนนี้คุณความรู้สึกของคุณนะคะ มันพังไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงหมอว่า คุณจะเดินออกไปแล้วคุณจะเริ่มรักตัวเอง หมอว่าคุณอยากจบปัญหา เพราะว่าปัญหามันแก้ไม่ได้เป็นห้าไม้เท้า บางคนมีปัญหากับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องคุณเพื่อน หรือเรื่องเก่าๆซ้ำๆซากๆ คนที่นอกใจเราเขาก็นอกใจอยู่นั่นแหละนะคะ คนที่ทำอะไรลับหลังเราแอบโกหกเราเขาก็ไม่ซื่อสัตย์อยู่นั่นนะวนๆเวียนๆแต่เรื่องเก่าๆคุณคุณเหนื่อยนะคะ ต้องแบกทุกอย่างความรู้สึกคุณก็อยากพังแล้วตอนนี้นะคะ แต่ในอนาคตหมอว่าจะมีคนมาง้อคืนดีคุณนะคะ อืม เนี่ยอ่าหมอขออีกใบหนึ่งค่ะ แก้ไขปัญหายังไงคะ การแก้ไขปัญหา เออนะคะ คุณไม่ได้บล็อกใครไปใช่ไหมคะอืม การแก้ไขปัญหานะคะ คือการนะคะ หาหน้ามาคุยกันนะคะ หรืออย่ามีทิฐิอย่ามีอีโก้ต่อกันนะคะ หรืออย่างที่หมอบอกไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Death ออกมาเลยนะ เออบาง The Justice ค่ะ เป็นไพ่ทนายกฎหมายความยุติธรรม การแก้ไขปัญหาบางคน อันนี้หมอไม่ได้พูดทุกคนนะคะ <laughs> หมอว่าบางคนจบนะคะ ปัญหามันเยอะเกิน คุณเหนื่อยเหลือเกิน ปัญหามันแก้ไม่ได้ มันเรื้อรังมานาน ตอนนี้คุณอยากรักตัวเอง ไม่อยากสนใจอะไรทั้งสิ้นนะคะ คุณ คุณบอกว่าบางคนบอกว่า คุณจะให้ความยุติธรรมกับตัวเอง คุณจะจบ บางคน มีการ จดทะเบียนหย่านะคะ อันนี้ถ้าใครไม่ได้ จดทะเบียนหมอคิดว่าน่าจะคุณน่าจะเดินออกมาห่างออกมา ไม่ไหวไม่เคลียร์แล้วอะไรทั้งสิ้น บางคนหย่าก็มีนะคะ เพราะไพ่แก้ไขปัญหาคือตรงนี้บางคนบล็อกไปไม่เอาไม่สนใจแล้วเหนื่อย นะคะ เออนี่ค่ะ หมอขอดูความคิดของเขาคิดยังไงคุณอ่าก่อนที่จะดูหมอขอดูสถานะเขาก่อนนะคะ สถานะคนรักชาวสิงห์เป็นยังไงช่วงนี้ตอนนี้ นะคะ คนรักชาวสิงห์นะคะ สถานะเขาเป็นยังไงนะคะ สิบถ้วย The Devil นะคะ หกถ้วยนะคะ เหรียญ สิบเหรียญ The <coughs> Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ บางคนคุยกับต่างชาติ คนไกล คนต่างอายุ กันนะคะ ต่างศาสนาได้ด้วย โอเค สถานะเขาตอนนี้หมอไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ถ้าเขามีครอบครัว สมมุตินะคะ สมมติใครนะคะ คนรักชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ สมมติเขามีครอบครัว เขาจะกลับไปหาครอบครัว เพราะว่ามันมีบ้านมีรถมีอะไรที่ เขานะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่นะคะ กลับมาเพราะว่าอาจจะเพราะว่ามีผลประโยชน์ก็ได้นะคะ กลับมาเพราะเรื่องเงินทองเพราะผลประโยชน์ เพราะอะไรบางอย่างทำให้ต้องกลับมาแต่มีเดวิลอยู่นะคะ ก็คือ กลับมาครอบครัวก็กลับ แต่ว่าตัวเองก็ยัง เจ้าชู้ก็ได้นะคะ ยังไม่ได้มีความจริงใจต่อครอบครัวก็ได้อ่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้ นะคะ คนรักชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เขาคิดยังไงรู้สึกไงกับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เออจริงด้วยค่ะไพ่ตัวออกมาเลยไนท์ถือถ้วย เขาอยากกลับมาง้อชาวสิงห์นะคะ เออนะคะ The Devil เขาอาจจะคิดว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นิ่งเงียบไปนะคะ หรือเขาคิดว่าชาวสิงห์นะคะ มีเงินมีทอง มีฐานะที่มั่นคง มีอะไรที่เอ่อไพ่พวกนี้ตัวตนขึ้นมาค่ะ support เขาได้ช่วยเหลือเขาได้ อะไรบางอย่างนะคะ อืมนะคะ กลับมาถามเป็นยังไงนะคะ เขาอยากกลับมานะคะ แต่ว่ามันเป็นรักสามเศร้าที่เขาอาจจะแก้ปัญหาไม่ได้ นะคะหนึ่งดาบเขาก็อยากได้ความจริงความชัดเจนในกรณีที่เขา นะคะ ในกรณีที่เขานะคะ เข้ามาหาชาวสิงห์แล้วชาวสิงห์มีแฟนแล้วมีเจ้าของแล้วหมออยากบอกว่าเขาอยากได้ความจริงความชัดเจนเขาอยากกลับเข้ามาเพราะเขารู้สึกดีๆเขายังรู้สึกคิดว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เติมเต็มให้เขานะคะแต่ทีนี้อันนี้ในกรณีนี้นะคะ อยากได้ความจริงความชัดเจนแต่ในกรณีบางอย่าง เขาคิดว่าเขานะคะทำบ้านพังไปโป๊แตกในความสัมพันธ์เขาก็อยากมีชาวสิงห์ อยากมีครอบมีครัวเพราะเห็นเป็นครอบครัวนะคะเพราะเรื่องผลประโยชน์อะไรหลายๆอย่างที่ชาวสิงห์มีดีมีเงินมีงานมีอะไรที่มั่นคงก็ได้นะคะแฟนคุณหรือเขาที่ที่คุณทำพังเขาก็ยังอยากกลับเข้ามานะคะ เออ เขาคิดยังไงคะเขาจะเขาอยากทักคุณมาแต่ความสัมพันธ์คุณไปแทงเขาข้างหลังหรือเปล่าคะ หรือคุณโดนแทงก็ได้ค่ะเอาเป็นว่าความสัมพันธ์นี้เหนื่อยนะคะ มีการเหนื่อยนะคะบางคน ใจพังความรู้สึกพังเหนื่อยมามากกับความรักครั้งนี้เพราะไม่มีรักสามเศร้ารักที่มีเจ้าของวนๆเวียนๆแต่กิเลสตัณหาวนๆเวียนแต่เรื่องเงินทองทองที่คบกันไม่ได้จริงใจอะไรประมาณนั้นนะคะหรือกลับมาเพราะว่ามีสถานะเป็นครอบเป็นครัวมีอะไรด้วยกันมากมายหรือมีเงินมีทองมีอะไรก็ต้องกลับนะคะ แต่ว่าความรู้สึกเขาอยากกลับมาแต่เขาเหนื่อยนะคะเหนื่อยในความสัมพันธ์ เหนื่อยในรักสามเศร้าที่มันแก้ปัญหาไม่ได้ อืม ค่ะ ถามว่าเขาเป็นยังไงเขาก็อยากนะคะ มีเราไปด้วยมีครอบครัวที่ move on พยายามจะไปด้วยกันถึงเหนื่อยแค่ไหนก็ยังอยากไปด้วยกัน บางคนนะคะเนี่ยค่ะหรือบางคนอยาก move on แล้วนะคะถ้าสถานการณ์ไม่จริงใจไม่ชัดเจน ไม่ได้รับความยุติธรรมเขาบอกเขาเหนื่อยเขาพังมาเยอะนะคะในกรณีที่ชาวสิงห์ไปทำเขานะคะหมอพูดเป็นสองประเด็น นะคะตอนนี้เขาคิดว่าอยากจะอยู่หรือจะไปดีกำลังตัดสินใจอยากปล่อยมือจากไปนะ อะไรประมาณนี้เพราะชาวสิงห์อาจจะมีคู่แล้วมีแฟนแล้วมีเจ้าของแล้วความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนเขากุ้มเขาเครียดเขานอนไม่หลับกุมกระหมับอยู่นี่ค่ะแต่มันโดนบล็อกกันไปอยากติดต่ออยากสื่อสารแต่ยังทำไม่ได้นะคะ เออแต่ในสถานะที่เขาทำครอบครัวพังในความรักที่เป็นสามเศร้าเป็นเดวิลความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาก็อยากชัดเจนนะคะแต่เขาก็ยังอยากกลับเข้ามาในสถานะที่ว่ามีบ้านมีครอบครัว คุณอาจจะมีอะไรร่วมๆกันนะคะเออมีอะไรต้องผ่อนต้องอยู่ด้วยกันเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์ก็ได้เขาเลยอยากกลับเข้ามาก่อนแต่ความสัมพันธ์เรื่องสามเศร้าก็อาจจะอยากจะเคลียร์ทีหลัง นะคะรู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าเจ็บนะคะแต่ก็ยัง ยังอยากมีครอบครัวยังอยากมีชาวสิงห์ไว้ก่อนนะคะประมาณนั้นคุณไปพิจารณาเอานะคะ เนี่ยค่ะ เขาอาจจะกลัวชาวสิงห์ปล่อยเขาไปก็ได้เขายังมีความรู้สึกดีๆอะไรจะสู้รู้สึกบ้านมีความเติมเต็มให้กันอยู่กันมานานนะคะในกรณีนี้แต่ถามว่าปัญหามันแก้ได้ไหมหมอว่ายังแก้ไม่ได้แต่เขาขออยากกลับเข้ามาก่อน อย่างนี้ก็มีนะคะอ่าตรงกับใครบ้างไหมคอมเมนต์บอกหมอด้วยนะคะคนแบบนี้ก็มีในโลกใบนี้นะคะ เออ เหนื่อยแทนค่ะ อันนี้ความคิดของเขา นะคะ เพราะว่าตัวตนก็เป็นอย่างเงี้ย <coughs> เดี๋ยวขอหมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในความรักเดือนมีนาให้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงจนกว่าหมอจะทำคลิปใหม่นะคะ ดูได้ตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะคะอ่าความสัมพันธ์ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์กับความรักกับคนรักจะเป็นยังไง นะคะ จัติกคุณอาจจะคุยกับชาวตุลลัคนาตุลนะคะ นะคะสองไม้เท้านะคะ อาจจะอยากมีข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกัน มันเป็นความผูกพันที่คุณอยู่ด้วยกันมานาน ถามว่าปัญหามันแก้ได้ไหมหมอว่ามีคนนิ่งคนเฉยคน ไม่แก้ปัญหานะคะ มีความรักที่ มีคนให้นะคะให้เงินให้ทองให้เวลาให้คุณค่าให้ support ทุกอย่างในความรักความสัมพันธ์ดูเสียมีแต่เรื่องเงินทองขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เงินทองดีนะคะ ชาวสิงห์ดูแลตัวเองดีๆนะคะ เขาอาจจะเข้ามาเพราะผลประโยชน์ อาจจะเข้ามาเพราะว่าคุณมีเงินมีทองมีอะไรดีๆ มีบ้านมีอะไรร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นประเด็นนี้แทนประเด็นคุณอาจจะคุยกับชาวธนูลัคนาธนูนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์มีคนที่ ต่างคนต่างอยู่ เป็นคนต่างชาติคนไกลต่างอายุก็ได้นะคะ เข้ามามีคนแบ่งใจแบ่งความรู้สึกแชร์ไปให้คนอื่นนะคะ หรือถ้ามีใครกลับเข้ามาคุณดูให้ดีนะคะ กลับเข้ามาเพราะรักเราหรือเพราะผลประโยชน์นะคะ คุณจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานการเงินคุณดีดีค่ะรายจ่ายคุณก็เยอะภาระคุณก็แยะ คุณต้องแบกทุกอย่างไว้เห็นไหมเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยจะความรู้สึกความรักคุณอยาก ถ้ากลับเข้ามาคราวนี้หมออยากว่าคุณอาจจะอยากให้ข้อตกลงบางอย่าง คุณจะตกลงกับเขาว่า คุณจะทำแบบนี้คุณจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยได้ไหมจะแก้ปัญหาได้ไหมคุณถึงจะรับหมอว่าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นคุณจะนิ่งคุณจะเฉยคุณจะสร้างเงินสร้างงานนะคะ มากกว่านะคะไพ่พวกนี้คือไพ่ ง้อขอคืนดีนะคะ เออนะคะ อืมนะคะ นะคะ อ่านะคะ ระวังคำพูดระวังอารมณ์ระวังการขัดแย้งกันทะเลาะกันนะคะ คุณบอกว่าถ้ามาตรงนี้ถ้าไม่จริงจังถ้าไม่ซื่อสัตย์ถ้าไม่ชัดเจนหมอว่าคุณจะ เลือกตัวเองรักตัวเองอยู่กับตัวเองมากกว่าค่ะชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ถ้าใครเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะคุณ จะไม่เอาคุณจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะคุณจะต้อง balance ตัวเองความรู้สึกตัวเองปรับตัวเข้าหากันถ้าทำไม่ได้นำตามข้อตกลงคุณ คุณจะเลือกที่จะฟันโชะอะไรประมาณนะคะหนึ่งดาบคุณไม่เอาค่ะคุณจะจริงจังซีเรียสคุณจะ ชนะชนะทุกอย่างคือชนะใจเราค่ะคุณไม่เอาแล้วคุณเบื่อเรื่องต่อเก่าซ้ำๆซากๆเดิมๆที่มันวนๆเวียนๆนิ่งๆเฉยๆถ้าใครมีความรักหมอว่าแก้ปัญหาไม่ได้นะคะในคู่ครองคนรักของคุณเพราะว่าเขานิ่งเขาเฉยหรือต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างทำ เบื่อในสถานการณ์นะคะเนี่ยกลับมานะคะเออนะคะกลับมาก็ยังเจ้าเสน่ห์เจ้าปัญหาเหมือนเดิม นะคะบล็อกบล็อกเปิดเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนมีอายุต่างกันมีอีโก้มีทิฐินะคะระวังการไฟกันการทะเลาะกันกลับมา มันเหมือนเดิมไหมหมอว่ากลับมาบางคนยังเหมือนเดิมแก้ปัญหาไม่ได้นะคะที่หมอเห็นนะนะคะ บางคนกลับมาเพราะเรื่องผลประโยชน์บางคนที่หมอ clarify มาหมดแล้วบางคนตัดสินใจหย่าก็มีค่ะจบปัญหาบางคนห่างออกมา เออนะคะโอเคหมอขอดูไพ่คนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนถือว่าโสดนะคะไม่ว่าคุณจะคุยกับใครมาเป็นปี <laughs> เออถ้าไม่ชัดเจนก็ถือว่าโสดหรือโสดจริงๆก็ได้นะคะอ่า แน่นอนค่ะคนโสดตอนนี้คุณกำลังไปได้ดีทำงานดูแลตัวเองได้โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานคุณไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น แต่แล้วคุณคนเก่าคุณก็กลับมาวนเวียนนะคะวนวนเวียนยังยังไม่เท่าไหร่นะคะเขายังแก้ปัญหาไม่ได้เป็นเดวิลคาราคาซังกับกิ๊กกับอะไรก็ตามนะคะที่เขายังแก้ไม่ได้นะคะอ่าคุณพิจารณานะคะแต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะขอดูคนโสดนะคะคนโสดมีโอกาสเจอใครไหมนะคะแล้ว ยังไงนะคะ คิงถือเหรียญ นะคะ ควีนถือไม้เท้า คนโสดนะคะคุณอาจจะมีคนมาให้เลือกเยอะแต่คุณไม่ไม่เอาก็ได้หรือไม่ถูกใจคุณก็ได้คุณจะไปโฟกัสไพ่คิงถือเหรียญควีนถือไม้เท้าสิบไม้เท้าไพ่พลังงานพวกนี้บ่งบอกว่าคุณจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานซะส่วนใหญ่มีคนเข้ามานะแต่ คุณนิ่งคุณเฉยคุณไม่เอานะคะ เออนะคะคนบางบางคนนะคะอันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนธาตุไฟธาตุดินนะคะ มีคนเข้ามาหาคุณอยู่แล้วนะคะแต่หมอว่า คุณจะ มีคนจริงจังซีเรียสชัดเจนกับคุณแต่ว่า ตัวคุณต่างหากที่ไปผูกพันธนาการแต่เรื่องงานเรื่องเงินคุณรักตัวเองคุณไม่อยากอยู่แบบนี้คุณอาจกำลังเหนื่อยกำลังท้อกำลังล้ากำลังเบื่อ ในที่ที่พอผ่านมาก็ได้ค่ะตอนนี้คุณก็เลยอยากอยู่คนเดียวอยากโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเพราะการเงินคุณดีดีค่ะสิงห์ค่ะดีมากๆเลยมีแต่เงินทองออกมาเต็มไปหมดระวังจะไม่สบายเจ็บป่วยนะคะเพราะหักโหมงานหนักนะคะ เออคนที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจกับคุณคุณก็ไม่เอานะคะชีวิตคุณคุณบอกคุณจะ move on ไปข้างหน้าเวรกรรมคุณบอก คุณหลุดพ้นแล้วคุณพอแล้วคุณไปได้แล้วถ้าใครไม่ดีคุณไม่ซื่อสัตย์กับคุณ นะคะไม่รักคุณ คุณจะดูพฤติกรรมและการกระทำคุณจะรู้ถึงสัจธรรมนะคะคุณจะหลุดพ้นจากอะไรที่ไม่ดีที่ผ่านมาคุณบอกคุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อาจจะเริ่มต้นกับตัวเอง รักตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองทำงานหาเงินไปดีกว่า ความรักมีเข้ามาแต่หมอเห็นคุณนิ่งคุณเฉยคุณไม่เอาอะไรทั้งสิ้นนะคะตอนนี้เรื่องความรัก อาจจะเป็นแค่เดือนเดียวนะคะอันนี้มันอาจจะไม่ตรงกับคนทั้งหมดนะคะอืม คนโสดนะคะ โอเค ทีนี้หมอขอดูโชคลาภบ้าง ขอดูโชคดูลาภให้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์บ้างนะคะ อ่างวดสิบหกใกล้จะถึงนะคะสิบหกกุมภาถึงหนึ่งมีนา โชคลาภ มีไหมคะ โอ้ไม่มีโชคลาภไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าชาวสิงห์ทำงานหาเงินได้เยอะมากนะคะคุณจะรวยเงินทอง เออโชคลาภของเราอาจจะคือเรามีผู้ใหญ่เมตตามีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้เงินจะดีนะคะอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะอืมสามไม้เท้า ค่ะ สี่ดาบ เออนะคะ โชคลาภฟุกๆหมอไม่แน่ใจนะคะ แต่ระวัง ทำงานเยอะ ทำงานเหนื่อย ทำงานหลายอย่างหักหักโหมมากจนคุณเหนื่อยไม่สบาย ระวังจะป่วยไม่สบายนะคะ พักผ่อนให้มากๆนะ เพราะไพ่เนี้ยก็คือไพ่การพักผ่อนน้อย แล้วทำให้เราไม่สบาย คุณอาจจะงานเยอะงานแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออนะคะ เออสับดูโชคลาภไม่ออกมาสักตัว <laughs> เออนะคะ โอเค มีเก้าใบเดียวออกมา โอเค คุณไปจับเอานะคะ ในนี้มีแปดนะคะ มีเก้าหรือมีแปดมีหก มีสิบนะคะ เอาง่ายๆก็หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งเก้า อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ อืม นอกนั้นแค่หมอเตือนระวังสุขภาพนะคะ เพราะเราอาจจะหักโหมงานหนัก ระวังไม่สบายเอา ค่ะ โชคลาภไม่โดดเด่นฟุกๆนะคะ เพียงแต่คุณโดดเด่นเรื่องเงิน เรื่องงานนี่ก็ถือว่าเป็นโชคที่ดีแล้วค่ะ มีโอกาสหยิบยื่น มีโอกาสเงินทอง มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม แค่ระวังไม่สบาย ขอไพ่แนะนำระวังคนเขาหลอกเขาเขาโกงด้วยนะคะ The Devil นะคะ ไพ่จะแนะนำความรักชาว สิงห์ลัคนาสิงห์ยังไงบ้างนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ ใบแรก The Hermit Judgment สิบเหรียญ นะคะ สี่ถ้วย โอเค ไพ่นี้บ่งบอกว่านะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มันเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วอธิษฐานจิตให้ตัวเองมีสติมีปัญญาในด้านความรักนะคะ ในทุกเรื่องก็ได้นะคะ เมื่ออะไรที่มืดมนอับจนหนทาง ขอสิ่งนี้นะคะ มีแสงสว่างให้เกิดขึ้นกับเราให้เราคิดได้นะคะ ประมาณนั้น คุณจะอยู่ในหมวดของความคิดได้ คุณจะไม่ทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงทรัพย์สติปัญญาให้ใครที่ หลอกลวงเราโกหกเรา นะคะ อ่าค่ะ คุณจะมีเหตุมีผลแล้วใช้สตินะคะ ใช้สมองนำทางมากกว่าหัวใจว่าคุณควรรักใครให้ใครคุณจะเติมเต็มของคุณเองด้วยเงินทองนะคะ ไพ่เจ็ดนะคะ ก็คือคุณนะรักใครมานานแล้วนะคะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจเหมือนเจ็ดเหรียญเห็นไหมคะคุณ เนี่ยนะคะ ฟูมฟักความรักของคุณมานาน แต่เมื่อมันไม่ได้ ตอนนี้คุณก็จะไม่เอา คุณบอกคุณจะปลดปล่อยพันธนาการนี้หมดห่วงเวรห่วงกรรม คุณจะรื้อฟื้น คุณจะตื่นมาจากสิ่งที่ไม่ดีนะคะ คุณจะมองถึงสัจธรรมว่าคุณควรรักใคร คุณจะให้สติกับตัวเอง คุณมาเติมเต็มให้ได้นะคะ บางอย่างนะคะ ไพ่พวกนี้ถามว่าคุณมีตัวเลือกมาให้เลือกไม่เลือก นะคะ มาก แต่คุณช่วงนี้หมอว่าคุณไม่เอานะคะ คุณจะอยู่กับตัวเองนะคะ บางคนไปวัดไปวาปฏิบัติธรรมมากขึ้นนะคะ เงินการเงินคุณดีๆนะคะ ใช่ คุณจะรักใคร คุณจะใช้เหตุผลในการรัก คุณจะมองถึงพฤติกรรมการกระทำของเขามากกว่า คุณจะรู้ถึงความจริงนะคะ คุณจะตื่นรู้ คุณจะไม่อยู่ในความฝันล่องลอยไปวันๆ ลมๆแล้งๆอะไรประมาณนะคะ เออ นะคะ ความรักไม่ดีไม่เป็นไรค่ะ หาเงินไว้ก่อนค่ะ เมื่อฉันโสด ฉันสวย ฉันหล่อ ฉันรวย ความรักเมื่อไหร่ก็เข้ามาได้นะคะ ขอให้คุณดูนะคะ ว่าใครจริงใจกับเราก็พอค่ะ แต่คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองค่ะ ขอบคุณนะคะ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ชอบช่วยกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ ใต้ลิงก์มี ไอ ดี ไลน์ มีค่าครูที่หมอทิ้งไว้อย่าเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ